ใช่ไหม เพราะว่าเขาเห็นทางนี้ได้ไงทางนี้มันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ เออทางนี้เขามีเอกสารอยู่อะแต่ทางนู้นมันไม่มีไงมันไม่ใช่ของเขาอยู่แล้วมันไม่ใช่ของเขาแต่แรกอยู่แล้ว เขาจะไปขอมาได้ยังไงนะ เออ น้ำท่วม น้ำมัน ดันให้มันไปกับน้ำเหรอคุณมนตรี เออไม่มีทางได้คืนครับใช่ไหม รัฐยึดคืนแน่ก็นั่นน่ะสิเขาจะให้ไหมล่ะแล้วคุณเข้าคุณเข้าข้อเขาหรือเปล่าเข้าเข้าข้อเขาไหมที่คุณจะเอาเขาเนี่ยคุณเป็นผู้ยากไร้ไหมล่ะ <laughs> เออคุณเป็นผู้ยากไร้เหรอคุณไม่มีที่ทำกินใช่ไหมอันเนี้ยเออมัน มันไม่ได้ไงมันไม่เข้าข้อกฎหมายเขามันไม่เข้าข้อเขา เออ ว่า จะละเมิดศาลไหม มันต้องถามดูว่าเขาพูดน่ะในหลักเกณฑ์ตรงไหนไงเอออันนี้เราไม่รู้หรอกนะครับเอออันนี้ก็ว่ากันไป เออแต่โซนของเรานี่มันโซนอยู่ตรงนี้นะครับอ่าโซนของเรามันอยู่ตรงนี้ เห็นไหม อ๋อ สิใช่ไหมขอคืนขอคืนถ้าเขามีหลักฐาน สามเหลี่ยมทองคำขอฝั่งเราเนี่ย มันไม่เหมือนกันในคุณวันเพ็ญมันต่างกัน เอฟ ซี นะไอ้บอกได้เลยมันต่างกันเออมันต่างกันตอนเนี้ย เออเขาก็อยากจะได้เขาเห็นทางนี้ได้ไงมันโอ้โหเขาเห็นทางนี้ได้แล้วทางนู้นเขาก็อยากได้ เพราะว่าเขาก็เสีย เสียงบประมาณไปเยอะนะเออลงทุนไปก็เยอะ ทำอะไรไม่ได้ไงพอเห็นทางนี้ได้คืนน่ะนะ มันทางนู้นเขาก็อยากได้แต่คราวนี้ว่าอยากได้นะมันไม่ใช่ที่ของเขาแต่แรก ถูกไหมไม่ใช่ที่ของเขาแต่แรกเขาจะได้ยังไง เออ ใช่แค่ทำกินถูกต้องเออแค่แค่ทำกินนั่นแหละ นะ เออ ก็ไม่มีสิทธิ์ไปให้ใครอะเอาพูดกันตรงๆตรงนี้ดีกว่าเนี่ยเขาให้คุณทำแต่ว่าคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปให้ใครอะ เห็นไหม อืม ทุเรียนตัวยังอ่ะทุเรียนโตยังนะยังไม่ไปดูเลยทุเรียนโตยังแต่ข้าวเนี่ย เอฟ ซี นะข้าวเนี่ยมันเป็นปุ๋ยไปแล้ว <laughs> ข้าวอ่ะที่ก็ปลูกไว้อ่ะจนมันเลยวัยจนเนี้ยอ่าพวกนกหนูเนี่ยจัดงานปาร์ตี้กันที่นู่นหมดไปแล้ว เออ ไอ ได้งานสองงานตรงนั้นนะหมดไปแล้ว แถมติดคุกอีกใช่ไหม ก็ก็มันเป็นไอ้นี่ไงคุณมนตรีมันเป็นอ่าเป็นความผิดครั้งแรก เขาก็ไม่ได้ว่าหรอกไอ้ไอ้โทษจองจำอ่ะนะ อ่าเขาก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่ นะครับแต่นะครับต้องย้ำว่าแต่ว่าแต่ถ้าเจอรอบสองเนี่ย มีปัญหานะแอดบอกได้เลยมีปัญหา อ่าถ้าเจอรอบสองนะ รอบแรกเขาก็อนุโลมให้อยู่แต่ว่าเสียเงินเนี่ยเสียแน่ๆจะเท่าไหร่นี่แหละตรงนี้นะครับ เสียแน่ๆแต่ว่าความลดหย่อนเนี่ย คงไม่เยอะหรอกแอดว่านะ อืมเขาคงไม่ลดหรอกเขาคิดดูแล้วเนี่ยอืม ใช่ เขาไม่เคยพูดถึงอยู่แล้ว อ่าพูดง่ายๆว่าทางจำปาดงเนี่ยเขาไม่เกี่ยวข้องเลยนะเรื่องละเมิดเรื่องอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเกี่ยวทางนู้นอย่างเดียวเลย เอฟ ซี เกี่ยวทางนู้นอย่างเดียวเลย เออทางนู้นนะเขาพูดประจำเห็นไหมล่ะ เออเขาพูดบ่อยๆด้วยช่วงนี้เขาจะพูดเยอะมากอ่ะ แต่ทางนู้นเขาก็ไม่เคยพูดเห็นไหมเขาไม่เคยพูดเลยซ้ำไป เพราะว่าเขาเคยเอ่อทางศาลในพงท่านบอกว่าห้ามพูดถึงกัน ห้ามกล่าวถึงกันห้ามว่าถึงกัน เขาก็ไม่ได้พูด แต่ทั้งนี้ต่างหากถึงถึงพูดเรื่อยๆ อืม เอาทุกอย่างพูดง่ายๆตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะเพราะเผลออาจจะโดนเพราะว่า พูดไปเรื่อยเฉอยนี่แหละนะพูดไปเรื่อยเนี่ยอาจจะโดน ลงทุน โอ้ลงทุนเยอะลงทุนเยอะเออเขาลงทุนเยอะ งานนี้เขาลงทุนตรงนั้นอ่ะเยอะมากโอ้นะคือลงทุนเหมือนก็เอาตังโยนทิ้งน้ำอ่ะ เอฟ ซี นะ หมดไปเยอะหมดไปเยอะ อืม หมดไปเยอะ ทั้ง เอฟ ซี ด้วยทั้งอะไรด้วยรวมกันนะหมดไปตรงนั้นน่ะ พากันเจ๊งไปด้วยกันน่ะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้คืนนะโอ้โหนะ เจ็บปวดเลยพอเห็นทางนี้เขาได้คืนก็โอ้โหอยากจะได้คืนบ้างไงเอออยากจะได้บ้าง แต่ก็มันก็คงไม่ได้หรอกนะมันไม่เหมือนกันที่ที่มันไม่เหมือนกันในคนละที่ เออไม่เหมือนกัน นี่แหละนะครับ สมควรโดนใช่ไหม นั่นนะสินะครับ ก็ลุ้นๆกันไปแหละนะ เออ ก็พูดง่ายๆว่ายิ่ง ยิ่งไอ้ยิ่งไอ้เป็นสายล่อฟ้าอยู่อย่างนี้นะ เออเป็นสายล่อฟ้าอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็โดนใหม่อีกเดี๋ยวก็โดนอีกแอดว่า เดี๋ยวเรื่องนู้นเรื่องนี้มาถ้าเขาถ้าเขาพูดไม่หยุดมันก็มีโอกาสที่จะโดนมันสุ่มเสี่ยงอยู่แล้ว แอดว่านะ เออ ก็ไม่รู้สิ อันนั้น อันนั้นเขาเอา เอาของ เอาของสงวนออกมาไง ป่าไง <laughs> เออ แต่อันเนี้ย อันเนี้ยเหมือน เหมือนกับมันเป็น อ่า อะไรนะ เขาบอกว่าเขาเข้าไปทำนะ แบบรู้เท่าไม่ถึงการอะไร เขาไม่คิดว่าจะผิดอะไรอย่างนี้ไง เออ เขาก็จะอ้างไปแบบนั้นไง แต่ว่าครั้งแรกเนี่ย มันก็เหมือนกับสามเหลี่ยมทองคำเห็นไหม โทษจำก็รอลงอาญาเห็นไหมล่ะ ก็จะเป็นแบบนั้น อ่า แบบครั้งแรกอ่ะ แล้วก็รับสารภาพไง เออ รับสารภาพไง ก็จะเป็นแบบนั้น แต่อย่าลืมว่ามันก็ยังมีครั้งสองนะ เออ ก็ยังมีอีกนะครับ มันไม่ได้หมดแค่นี้ไง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องนี้นะครับ มันก็จะมีมาเรื่อยๆแหละ ใจเย็นๆนะ เอฟ ซี นะ อืม เขาก็สู้แบบเห็นไหม เขาสู้ทุกทางเหมือนกัน สู้ทุก ทุกช่องทางที่เขาจะทำได้เหมือนกันนะ หาช่องทางที่จะสู้ตลอด เออ ทำทุกรูปแบบเหมือนกันที่จะ ที่จะเอาตัวรอดให้ได้ พยายามจะบ่ายเบี่ยง พยายามจะมี อ่า เล็ดลอด แต่มัน ไอ้เรื่องที่เนี่ย มันเล็ดลอดยาก เอฟ ซี บอกตรงว่า เรื่องอื่นมันยังพอเบี่ยง อ่า เบี่ยงเบนได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรื่องที่เนี่ยมันเบี่ยงเบนยากมาก มันเบี่ยงออกจากนี้ไปมันก็ไม่ได้ไง มันเบี่ยงเบนยาก จะหลุดพ้นเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้เลย เหมือนเห็นไหมที่เขาร้องเรียน อ่า ของจอนนี่อ่ะ นะ มือปราบอ่ะ ที่ไปสร้างรีสอร์ทเห็นไหม อันนั้นถ้าผิดก็โดนนะ โดนรื้อนะ เขาให้รื้อเลยนะ เออ สร้างรีสอร์ท ถ้า ถ้า ถ้าเป็นที่สปกเนี่ย ทปทห้า เป็นที่ เป็นที่ให้ทำกิน ถึงคุณจะไปซื้อมาจากชาวบ้านก็ช่างนะ แต่คุณซื้อมาคุณก็ห้ามไปทำอย่างอื่น นอกจาก ทำไร่การเกษตรนะทำได้ แต่ถ้าไปสร้างผิดวัตถุประสงค์ก็ห้ามอยู่แล้ว ห้ามสร้างวัตถุประสงค์นะ มันผิดวัตถุประสงค์เขาก็ไม่ให้อยู่แล้ว นี่แหละคือประเด็นนะ อ่า ใช่ เขายิ่งชอบได้ตังค์ไง เขายิ่งได้ตังค์ กินข้าวเที่ยงแล้วนะครับ กินข้าวเช้าแหละ ไม่ได้ข้าวเที่ยงหรอก เป็นกรรมมีจริงคนมันบาป ดิ้นเฮือกสุดท้ายแล้ว เขาก็ดิ้นกันต่อไปไง <laughs> เออ ดิ้นกันไปสิ ไม่เป็นไรหรอก เขามี เอฟ ซี คอยสนับสนุนหนุนหลังอยู่นะ เออ มีสนับสนุนหนุนหลังอยู่ เขาคงสู้ต่อไปได้อยู่แล้ว เออ เขาเขาให้ให้ศาลลดนั่นแหละแต่ว่าแอดว่าคงจะยากนะแอดเดาๆนะ เออคงจะลดยากอ่ะ เขาพูดมาแล้วเนี่ยก็คือมีคำสั่งออกแล้วเนี่ยเขาคงไม่ลดง่ายๆหรอกนะไปลดครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคงเป็นไปไม่ได้ เออเขาคำนวณมาดีอยู่แล้ว ทางนู้นน่ะเขาคำนวณมาดีดีๆมากๆอ่ะ ค่าเสียหายค่านู่นนี่เนี่ยเขาคำนวณมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วมันก็ถือว่าไม่แพงมากนะ ถือว่าไม่เยอะ เออ แต่นะครับแต่ถ้าคุณมีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคราวนี้คุณหนักเลยคุณจะสู้สองทางเลยก็คือทั้งแพ่งทั้งอาญาเลยเขาอาญาก็คือ ยอมรับยังไงก็ก็ยากแล้ว เออเพราะมันเป็นครั้งสองแล้วไง ใช่รัฐจะไม่แจ้ง ถูกต้อง เพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยถ้าเขามันไม่เข้าข้อกฎหมายเขาก็ไม่แจ้งเขาก็เฉยๆ เออ แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยถูกไหมล่ะไอ้คนไปฟ้องน่ะ นะไอ้คนไปแจ้งเนี่ยเขาก็จะไปแจ้งซ้ำอีกนะครับ ให้ดำเนินการ อ่าผิดไม่ผิดก็ต้องไปสอบสวนสืบสวนสอบสวนกันเองว่ามันผิดหรือเปล่าหรือยังไงถูกไหมคุณก็ต้องทำดำเนินการไปก่อนถ้าเราไม่ทำอะไรเลยก็ผิดอีก อ่าระบบก็จะผิดอีกเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำตามหน้าที่ อ่าทำตามหน้าที่นั่นไง ใช่เขาก็มีหลักฐานอยู่แล้วโอ้โหอันนี้มันหลักฐานมันชัดเจน <laughs> หลักฐานก็ของเขาเองนั่นแหละ เออมันไม่มีหลักฐานใครหรอกของเขาเองล้วนๆนะ ของเขาเองหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วไง ใช่ไหมต่อไปเราจะได้ยิ้มบ้าง แต่เขาก็สู้หัวจนฝานะเออเขาก็สู้หัวจนฝานะ ถ้าว่าจะแก้กรรมได้มันแก้มันก็แก้ได้ประมาณนึงแหละนะก็ช่วยให้พ้นไป ทีละเปาะละเปาะ แต่จะช่วยตลอดก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก เออ ใช่ตามนั้นใช่ไหม กฎหมายของ ใช่เขาก็ตั้งเอาไว้เพื่ออะไรล่ะเพื่อประชาชนนี่แหละเพื่อชาวบ้าน เขาตั้งเอามาขึ้นแบบนี้ก็เพื่อชาวบ้านเขาไม่ได้ตั้งมา คือเขาปกป้อง ปกป้องสิทธิ์ของประชาชน ให้มีที่ทำกินคนที่ไม่มีที่เขาก็ปกป้องเพื่อจะให้มีที่ทำกินเขาจะให้ที่ทำกินเพื่อทำการเกษตรเท่านั้น ไอ้คนที่อ่าประชาชนเนี่ย หรือเกษตรกรเนี่ยคุณจะไปทำรีสอร์ทนะครับไปทำอย่างอื่นไม่ได้ เขารู้อยู่แล้วว่าคุณไม่สามารถจะทำได้เพราะคุณไม่มีเงิน <laughs> นะถ้าคุณรวยคุณก็ไม่ได้มาอยู่แบบนี้หรอกถูกไหมแล้วคุณรวยคุณก็ไปอยู่ในเมือง เออถ้าคุณคุณไม่มีเงินคุณอะไรคุณก็ทำมาหากินตามอ่า ชาวไร่ชาวนาไป เขาคิดถูกแล้ว เขาปกป้องประชาชนเขาปกป้องแต่เขาไม่ปกป้องนายทุน เออนายทุนนี่เขาจะมีข้อ บทลงโทษอยู่แล้ว เพื่อห้ามคนรวยนะครับห้ามนายทุนเข้ามาเพื่อทำการคว้านซื้อนะครับ นั่นแหละ นั่นคือประเด็น แมวไปไหนแมวก็นอน ตอนนี้เขาจะเล่นให้การเท็จต่อเจ้าหน้าที่ใช่ไหม ให้การเท็จยังไง สองงานตรงไหน เอาสองงานก็สามเหลี่ยมทองคำไง สองงานก็สามเหลี่ยมทองคำนี่ไงตรงลานพญานาคนี่ไงเขาเรียกสองงานนะครับ ที่ที่เขาจะได้สิทธิ์เนี่ยได้สิทธิ์คืนมาเนี่ย อ่า ได้สิทธิ์คืนมาก็คือเขาไปทำเอกสารนะครับถ้าเขาได้เอกสารสิทธิ์มาถูกไหมล่ะ เขาก็สบายแล้วเป็นไทยแล้วคราวเนี้ยลอยลำเลยได้มาก็ได้เท่ากันเหมือนอยู่ในเนี้ยอยู่ในอ่าที่แอดนั่งอยู่เนี่ยเขาจะได้หมดเลยทั้งทั้งหมดเลย อ่าได้ได้เป็นกรรมสิทธิ์แบบโดยแท้จริงเลยอ่ะ อ่าทำอะไรก็ได้คราวเนี้ย มันมันก็อาจจะรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆขึ้นมาได้อีกอาจจะมีนู่นนี่นั่นขึ้นมาอีกก็ได้ ใครเขาพยายามจะขวางนะ เอฟ ซี นะเอสบอกได้เลยว่าการที่อ่าเราไปขอเนี่ยนะครับ ก็มีคนขัดฝางอยู่คือใครรู้เปล่า คนที่ทำเรื่องนี้นั่นแหละไปขัดฝาง <laughs> เออคนที่ทำเรื่องนี้แหละไปขัดฝางอยู่นะครับเขาไปขัดฝางหลายครั้งเลยนะครับแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเขาพยายามขัดฝางเพื่อไม่ให้ได้ตรงนี้มาเพื่อจะ เพื่อจะไม่ให้หน้าเขาเสียไง เออถ้าได้ถ้าได้ถ้าได้มาเนี่ยเขาหน้าเขาจะเสียเลยแหละ เออเสียหน้ามาก เพราะว่าเขาทำแล้วไม่สำเร็จไง เออทำแล้วมัน มันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ไม่คืนหน้าผู้ร้อง ตรวจสอบไงใช่ครับผมนะครับ ตัดไม้ทำลายป่า นี่แหละ อ่า ใช่ ถ้าถ้าพูดง่ายๆถ้ามันไม่ผิดกฎหมายเขาก็ทำพูดง่ายๆว่าชาวบ้านไม่มีสิทธิ์ครอบครองอ่ะพื้นที่อ่ะพื้นที่ป่าเนี่ยนะชาวบ้านไม่มีสิทธิ์ครอบครองอ่ะมีแต่พวกนายทุนมา เอาจริงๆแถวเนี้ย ถ้ามันได้ ถ้า ถ้าเปลี่ยนมือได้นะเรียบร้อยไปหมดแล้ว อ่านายทุนมันมาจากกทมมาจากระดับใหญ่แถวเนี้ยเป็นรีสอร์ทไปหมดแล้ว เอาจริงๆแอดกล้าพูดได้เลยรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทไปหมดแล้ว เออแล้วชาวบ้านก็จะกลายเป็นอ่าเป็นคนงาน <laughs> นะเป็นคนงานเป็นคนดูแลนะเออจะกลายเป็นอย่างนั้นไปเลย เห็นไหม จะไม่มีที่ทำกินเลย เพราะอะไรเขายึดเอาไปหมดแล้ว ขัดขวางจนเข้าตัวเองใช่ไหม แต่ตอนนี้ เน่าแล้วด้วยใช่ไหม อ่าเขาเขาพยายามจะขัดขวางนะครับนะขัดขวางนานแล้วล่ะ หลายครั้งแล้วไปขัดขวางที่ ที่ตรงไอ้กรมที่ดงที่ดินน่ะ อ่าเขาบอกว่ามันอยู่ในขั้นตอนของศาลไทฟงเขาว่าอย่างนั้น เอ่อแต่อันนี้เขาก็เดินเดินเรื่องอยู่นะครับมันมันมันสวนกระแสกับอ่า คำคำเอ่อคำตัดสิน อ่าเพราะมันมีเอกสารไงเอกสารมันมีจริงไง เออมันก็หักล้างกับกับไอ้ตรงนั้นไปเลยเออมันหักล้างกันไปเลย นี่แหละ เออเขาก็เลยทำอะไรไม่ได้ เอฟ ซี เออเพราะว่าทาง ทุกหน่วยงานเนี่ยเขาก็ต้องเขาก็ต้องรับเอกสารอยู่แล้วถูกไหม อ่า คือคือถ้าเอาเอาเขาทำอยู่เหมือนเดิมนะป่านนี้ก็ไม่ได้คืนหรอก เอฟ ซี ดีแต่เปลี่ยนดีแต่เปลี่ยนคนทำ <laughs> ดีแต่เปลี่ยนคนทำไงถ้าเอาคนเดิมทำนะก็ ก็จะอยู่เหมือนเดิมอ่ะแหละนะ เออ ไปหาแม่นกใช่ไหม กดไลค์ให้แล้วขอบคุณมากคุณสิริวิมลนะครับ เออเดี๋ยวแกคงจะกลับมานี่แล้วมั้งคิดว่า หรือเปล่าไม่แน่ใจ แกก็เห็นมีประเด็นกันไง อ่ามีประเด็นกันไง เห็นมีประเด็น แกเข้าช่องผิดไงแกเข้าช่องไปผิดพลาดนะครับ ตัดสินไปแล้ว วิ่งเต้นทำเรื่อง ก็มันมีเอกสารไงเออก็มันมีเอกสารก็ต้องวิ่งเต้นนั่นแหละเออ ใช่ ตัดสินไปยัง ไม่เด็ดขาดเลยคะใช่ไหม เขาก็เอาคืนมาได้ เพราะว่าเอกสารมันมีไง ไอ้ที่เขายื่นไปเนี่ยมันเป็นเอกสารที่มันไม่อัปเดตเป็นเอกสารเอกสารที่มันไม่รับรองไงที่เขายื่นไป เออเขามันเขาความน่าเชื่อถือมันไม่มี ถ้าถ้าจะทำจริงๆใช่ไหมคุณก็ต้องไป ไปที่กรมที่ดินแล้วคุณไปขอคัดลอก เอกสารตัวจริงให้เขาเซ็นรับมานะให้เขาสแตมป์มาแล้วก็เซ็นรับมาแล้วก็ไปยื่นต่อศาลไทฟงอันนั้นมันจะจบกว่ามันจะมันจะจบเลยอย่างนั้นอ่ะ เอออันนี้อันเนี้ยเขาไปคัดมาหมดแล้ว เอฟ ซี เขาไปทำทำไอ้ใบใหม่มาด้วยใบใหม่ก็เป็นใบ ไอ้ใบไอ้สคนะจะทำใหม่มาเลย นะแล้วก็ต่อไปก็ไม่ได้ใช้แล้วละถ้ามีถ้ามีไอ้นสสามขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ไอ้ใบสคก็จะลกยกเลิกใบตรงนี้ไปอีก อ่ะยกเลิกไอ้สคหนึ่งให้เป็นนสสามไป เห็นไหมก็เปลี่ยนไป เออมันก็จบ ตรงนี้เท่านั้นนะ แล้วคราวนี้นะมันก็ตอกหน้ากันหลายๆคนน่ะ ไอ้คนที่มันเคยตรามาดเอาไว้น่ะเคยดูถูกเหยียดหยามเอาไว้อะ ว่าไม่มีจริงนะเป็นสคทิพย์นู่นนี่นั่นน่ะมันอ้างไปอ่ะพูดไปไง